เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเจ้าเสือมันหัวตะมา เบิดมื้อหัวตะมานี่ ป้าเดือนไปหลงแมวอีกตัวหนึ่งคือคือกันกับเจ้าเสือ แมวเจ้าเสือมันสิออกแดงๆแล้วก็ลายอั่นดำเนาะค่ะเนาะ ออกแดงดำแล้วก็ขาวหน่อยๆมนๆ มีตัวหนึ่งหน้าตาคือกันนี่แหละแต่บ่แม่นเจ้าเสือป้าเดือนก็หลงนึกว่ามันเจ้าเสือ คือคือกันแต่แมวตัวนั้นท้อง แมวแมวอั่นจรคือกันเดะค่ะ มันนั่นท้องเนาะป้าเดือนก็คิดว่าเป็นเจ้าเสือป้าเดือนก็อั่นเอิ้นเสือเสืออยู่ เอิ้นเจ้าเสือมากินข้าวว่าแม่นเจ้าเสือเบิ่งคักคักอ้าวคือตัวใหญ่แต่อ้วนขาว อั่น อั่นเป็นมนมนคือขี้เถ้านี่เนาะค่ะเนาะ เจ้าเสือแท้แท้หลังมันสิออกแดงแดงลายคือเสือ หลังออกแดงแดงเป็นอั่นสีอั่นไพไพคือเสือนี่ อั่นตัวอั่นผอมผอมสูงสูงป้าเดือนก็เข้าใจผิดนึกว่าเจ้าเสือเนาะค่ะเนาะ นี่จั่งค่อยแม่นเจ้าเสือแท้นี่นี่เจ้าเสือ นี่เจ้าเสือไปแล้ว แมว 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 มันป้าเดือนเอิ้นมามาแล้ว <laughs> แมว แมว อันอันอันเอิ้นแมวคือจั่งรู้จักความเนาะแมว แมว แมว อืมแล่นกลับไปกลับมาเนาะแมว แมว แมว มันชอบกินหนู ไปแล้วเข้ากีบเมฆไปแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไอ้เสือไปแล้วพู้นน่ะ ไปแล้วไปหาหนูทางพู้นแล้ว เข้าไปพู้นแล้ว อืมหลังบ้านป้าเดือน มื้อหนึ่งป้าเดือนนึกว่ามันกระรอกมา เบิ่งไปเบิ่งมาแม่นหนู หนูมันไต่นำหม้องสังกะสีขาดเนาะค่ะเนาะ มันขาดออกมา มันก็แล่นซวดซวดมาป้าเดือนถ่าย โอ้นึกว่ามันกระรอกที่ไหนได้เป็นหนู ตัวบักใหญ่เลยป้าเดือนก็เลยอันนั้น เพราะว่าอั่นไต่ขึ้นต้นจักต้นอิหยังป้าเดือนบ่รู้จักคือกันเนาะ นี่ต้นไม้มันอยู่ใกล้ใกล้กัน ไอ้เสือไปแล้ว ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปหากินหนูซะได้บุ คันเอาข้าวให้กินก็บ่ค่อยกิน หากินหนูนะ เดี๋ยวสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนกำลังอุ่นกับข้าว บ่ได้เฮ็ดกับข้าวดอก ป้าเดือนอุ่นเอา เจ้าเสือไปแล้วบัดนี้ เอาหัวปลาทูให้กินบ่ทันได้มากินอยู่ คันมาใกล้ๆแล่นย้านหนี ยังบ่ทันคุ้นชินอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนอุ่นกับข้าว ป้าเดือนอุ่นแล้วแล้วป้าเดือนก็สิเอาไปขึ้นโต๊ะให้เพิ่น เพราะว่ากับข้าวเฮ็ดหลายแล้วเพิ่นกินบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ ยามแลงก็อุ่นให้กินอีก คันนั่นเพิ่นก็สิกินน้อยๆ คันบ่ซั้นเพิ่นก็สิกินสะลงสลัดไปเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ อั่น สิรีดผ้ายามแลงก็บ่ทันได้รีดแล้วอยู่ จั่งค่อยสินั่งรีดผ้าไปนำเฮ็ดหยังไปนำ เพราะว่างานป้าเดือนหลาย แขกเขาเจ้าเพิ่งกลับบ้านมื้อเช้านี้เนาะ ป้าเดือนก็เลยงานหลาย เสื้อผ้าก็หลายมื้อนี้ รีดสั่วสิแล้ว ก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะ เฒ่ามาก็เมื่อยอยู่เดะ รีดผ้าก็ดาย สั่วสิแล้วแต่ละตัว เพิ่นก็มีแต่ผู้ใหญ่ใหญ่ตั่วล่ะ เทิงผ้านักเรียนน้อง เทิงผ้าหมอ ผ้าชุดหมอชุดหยังก็รีดยาก ซักก็ยาก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังดอกให้เบิ่งแมว เบิ่งป้าเดือนอุ่นกับข้าวซื่อเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ